วันนี้ต้องนาฮอปตับ ROCKMAN X DiVE ซึ่งในทันนี้เราต้องนาเล่นติดตามทับเนื้อหลักต้องยังคนเล่นไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ลอนตดแต่จนเฮดตนเหลือน้อยแล้วต่อยังไม่ได้ ตัวคอนตามตู้อีกแล้วยังได้ตัวคอนหลุดเลทตามเธอนะ อันนี้เออไม่รู้ในเนื้อเรื่องเดานั่น สุดพิเศษเชิญเลือถอนดีย่า
一度本気で戦ってみたかった。
อืมหานเตินหน่อยเว้ย เอาอันนี้ตัน
一度本気で戦ってみたかった。
แต่ถ้า หานเตินใจอาจจะ ตายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นาน
一度本気で戦ってみたかった。
อ่ะโหดหน่อยได้นะตอนเนี้ย เออแต่นี่ตัวฮอนตามโต้นะเล่นเท่าที่นี้แต่นะตอนนี้นะ
手加減無用だ。本気で来い。
โคเล่นเท้าใหญ่โรเท้านะเท้าใหญ่อะไรอ่ะ
どうですか？褒めてください、褒めてください。
เป็นเท้าใหญ่ที่สุดยอดมากเลยอ่ะรีบชมฉันแล้วเท้าแล้ว แจ้เต็นแน่เลยนะ
ご、ごめんなさい。
อ๋อฉันยังไม่อธิบายเลยนะ ขอไทยอินเซน
はい。
อาแฮมอาแฮมนั้นฉันอธิบายยังทานตาเลยตานนะเย็นในอ่ะฉันต่อนี่เนื้อเรื่องเลยนะ
フレイヤさん。
ตรงดัดเนี้ยด้วยความพยายามของผู้เล่นอ่ะฉันน่ะ งานในการซ่อมแซมข้อมูลน่ะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ขณะเดียวกันต้องได้ตดล็อตตัวแต่อันเตอร์จำนวนไม่น้อยเลยนะรวมถึงตัวคอน ROCKMAN X และ ROCKMAN ซีรีส์อื่นๆด้วย แต่ก็ยังแต่ชายอยู่ดี
ふふふ。
ในชั้นตอนของตาตดล็อตน่ะไหนสุดฉันจะได้พบเห็นแล้วยินได้
そうそう。
ผู้เล่นผมต้องมีพาทิตเหนือตาลสินะ ที่เด็ดไหน
え？
เอ๊ะถามฉันว่า ตดล้อตัวคอ ROCKMAN X ใหม่สำเร็จใช่หรือไม่
いやー。
อ่าเปิดทายถูกแล้วนะ แต่ที่ได้ตัวคอ ROCKMAN X ใหม่อ่ะต้องถูกอยู่นะ
やりました。
นั้นได้ทำหายเสือนะตอนเนี้ยได้พบเจอบินแสดงข้อมูลของฉันแล้วลิโต้ ไหลดินดอทนี่แล้วนะ
どうですか？
ผู้เล่น
褒めてください、褒めてください。
ผมต้องอย่าได้เต็มใจเลย ลองฉันได้อย่างเต็มที่ได้เลยชมใช่แต่แน่เนี่ย
あれ？
เอ๊ะตอนตีคนนี้ย่าต้องถอดออกมาในร้านแดดเนี่ยถึงจะโถดนะรู้สึกว่าเหมือนเนี่ยอะไรเหตุต่อตีลอยอ่ะฮ่างานแท้อีกแล้วนั้น
えっと。
อาแฮมอาแฮมตั้งหลัดใหม่แล้วตับนั้นที่หัวห่อหลัดนิตานะ
そうそう。
จะทำให้ฉันรูดร่านในดีดอลละต้อหินโสขนาดเนี้ยอย่าได้เห็นคอเลย
うん、そういうやつです。
ที่ร้านเนี้ยฉันได้หอยโคเล่นน่ะ แสเท่าตาในด่านเนี้ยตะขอด่านเนี้ยนี่หินโสที่ซ้ำเต็นสลัดตามตดลอดอยู่
ふふふ。
ขอให้ผู้เล่นตดโลดโลทิ้นส่วนเหล่านั้นด้วย
はい。
ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาของตำแหน่งที่คุณอยู่ขนาดนี้ ได้ติดตามติดตั้งแฮชโซนรวมสามอันใช่หรือเปล่า ให้สุดน้อยอย่างนั้นแหละ
私の目に狂いはありません。
หลานล่าคุณน่ะจะเข้าไปในแฮชโซนวาร์ปนั่นไปด่านต่างๆเพื่อค้นหาชิ้นส่วนนั้น
どうですか？
เพียงแค่รวบรวมชิ้นส่วนได้ต้องสามารถดำเนินตามแผนตามที่จะ ทำให้ฉันน่ะนี่รูปร่างเด่นต่อแต่อันเตอร์ในที่สุดเลยนะ
プレイヤーさん。
ถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่ฉันน่ะจะช่วยโคเล่นได้ต้องเพิ่มขึ้นมากเลยแต่ถ้าตาชาเธออยู่ดีนั่นแหละและยังไม่ได้ด้วย
いきますよ。
ฉันได้โคตรมากเลยนะออกเดินทางทันทีเลย
そう、プレイヤーさんがやるのです。
โคต้อยละแต่ต้อยโคเล่นเราเดินตามต่อ ต่อเฮตีนั่นแหละ
うん。
ตาล่าไตคันนี้คนดีย่าในตาตอดเซนด้วยอ่ะ อ๋อ สุดท้ายนี้จะไม่เจอหรอกบอสแต่ตาเข้าในดันเจี้ยนต่างๆโดยหาไอ้ตรงนี้แทนนี่นะ ไปดูสิ โอเค
さあ、張り切っていきましょう。
โคเล่นตั้นหน้าตั้นล้อ ตั้นหน้าตั้นตาเดินหน้าเธอนะนานแท้อีกแล้ว ทันเนี้ยเธอตู้เธอชิ้นส่วนที่หาไปใช้ในรูปร่างน่ะฉันจะนำล่อนสู่ความสามารถเหมือนที่ผ่านมาต่อให้คนน่ะรู้สึกรุ่นลายอ่ะฉันต้องจำได้ที่เตียดนะ
あれ？
พวกเราเริ่มเอ้ยอะไรอีกเนี่ย
イレギュラーデータ発見。
โคเล่นผมดูข้อมูล อีเลโทรานั่นสิทำได้เหรอ
えっと。
รู้สึกว่านี่อะไรแตกต่างแล้วต่างแน่แน่ เพื่อนนั้นสีนวลเด้
プレイヤーさん。
ฉันต้องตอบได้โหดนะแต่ความสุดนั่นน่ะเหนือท้ายคนดีย่าเลยเอ๊ะแถมพวกอะไรออกตายอ่ะ
うん。
แต่รู้สึกว่า ท้ายจากพลังงานที่ซึมออกมาจากคนดีย่าเลยเนื่องจากเจ็บในสมัยต่อนะ
大丈夫です。
ฉันฉันหน้าทิศหน้าเตือนตายแล้วนะ หน้าเตือนที่เขาล่ะผมต้องขอตาถีท่าของตอแต้ม
えっと。
หากคนดีย่าสามารถออกหน้าขายข้อสงสัยให้เราได้เราดีสิ ฉันนี่นะ ขอแต่อะไรไตไต เป็นอะไร ไตตันแน่นะอ่านอ่านแล้วรู้สึกแต่แต่นะเนี่ย
さあ、プレイヤーさん。
เอาละผู้เล่นเริ่มท้าติดได้เลย เฮ้ย ตามนั้นแหละไอ้คนนั้นเนี่ยร้านที่ศูนย์ส่วนแล้วเตินไอ้ตอนนะตรงนี้ติดตัวเลขเหรอ ติดไปเลยดิตานะ โอ้ย อืมรู้สึกแต่แต่หรือว่าเป็นเพราะ เราใต้ตัวนี้น่าเตือนไปเหรอ ที่ตอนเสียนอะไรอ่ะ อ่าอ๋อ เนื้อเจ็บได้เหรอ นั่นนี่หอยเจ็บหรือเปล่าเนี่ยในนี่นี่แค่ทำเวลาอย่างเดียวเปล่านี่ผมต้องรู้นะเขาดันด่านดันเยอะด้วย ในน้ำน้อยๆนะตอนเนี้ย ของพี่นิวนี่เยอะไม่น่าห่วงละ โหต้องเล่นหลายๆด่านแบบนี้ เพราะนั้นในซับซ้อนเติมไปก็ดีสิ โน่แต่ถ้าทานเราตายต่อเพราะเราใช้ ด่านที่คอมพิวเอ้ยด่านที่นั้นพลังเยอะเราอยู่แล้ว เฮ้ยแย่แล้ว เติมหมด ใส่ต่อตอน แล้วเราตายอยู่ดีอ่ะเพราะพลังของเรานั้นน้อย เราต้องทำลายนี่ถึงจะไต่ต่อได้เหรอ ยากเกินไปแล้วตา เดี๋ยวเออยากเกินไปนี่น่าเสือเอาคะแนนเยอะๆเลย คะแนนของใส่ศัตรูนั้นเยอะเรา อะ นี่นะชิ้นส่วนที่เราเต็บอันแรกหรือเปล่า
さすがプレイヤーさんです。
สำเร็จแล้วล่ะสิ่งนี้นะโคเล่น เจอแล้วสินะ
私の目に狂いはありません。
แดดเนี่ยชิ้นส่วนที่ซ้ำเต็มสำหรับนี่รูปร่างน่ะยังถ่ายสอนอันนะ
行きますよ。
แต่ค้นหาด่านอื่นตามสเต็ปในขนาดนี้ตันเถอะ ได้เลยเย้ โอเคต่อ หน้าที่สามด่านอันนี้ตกติดไอ้เท่าแดดนี้ต้องเจอบอสแล้ว นี่เป็นด่านอนาคตแน่ๆล่ะยังไม่เห็นถึงยังไม่ถึงด่านนั้นเลย ใช่ไหนใช่โอ้พระเจ้า บอกแล้วพวกศัตรูนั้นรันหน้าเราอีก แต่เราตัวเราเต้นเตือนใจ ส่วนตัวอ่อนใจเดี๋ยวนั้นไม่สนุก โอ้ยด่านของภาค เอส สี่ นี่เองแหละ อาเทนโตนะคนนี้ขอนั้นอยากให้เต็บแล้วนั้นแต่เนี่ยแต่อันนั้นไม่นี่สิ เฮ้ยจ้ะ โอ้ยจะต้องตายอีกแล้วสินะคะแนนนั้นสูงเตินใจจริงๆเลย ถ้าคอมพิวนิวไม่เยอะในทันต้าเล่นแบบนี้เหรอ เอ๊ะ อืม
やりました。
ฉันเลยแล้วนะสิ่งนี้ในเหตุนะโคเล่นแต่ได้นะถูกมัดได้อยู่อ่ะลิเตอร์
はい。
แต่เนี้ยรวบรวมสองอันแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ
もらった。
ให้คนเราในด่านสุดท้ายเหอะนะ เต็บได้เลยเหรอ แน่หน่อยแถวแน่เนี่ย แต่ต้องดีนะในไทยน่ะ โอ้ด่านเคยเล่นแล้วท่านนั้น แต่ถ้าเต็บขอเดียวเนี่ยในตอนไหนน่าจะได้เว้ยไปเลย อ่ะอันนี้นันทับให้โซ่ อะใครอ่านพันในจานไม่ได้เหรอนี่ไง อันสุดท้ายแล้วสินะ
ありがとうございます。
ถอดถอดคนหน้าจริงเลยอ่ะไหนส่งพวกเราต่อรวบรวมทิ้งส่วนทั้งหมดแล้ว
さすがプレイヤーさんです。
ผู้เล่นถอดคนหน้าจริงเลยนะจบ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 เจอไหนแน่เนี่ย
ふふふ。
เพียงแค่เอาชิ้นส่วนเนี่ยมาทำแบบนี้และทำแบบนั้น ก็สามารถทำให้ฉันแต่รูปร่างเป็นตัวเต็มอันเตอร์
そうですか。
ฉันต้องช่วยอะไรได้บ้างนะโฮเล่นตอนนั้นควบคุมฉันนะแต่หายข้อมูลอย่างเต็มที่ด้วยแต่ตั้งแต่ชาเธออยู่ดีนะถ้าไม่ได้ต้องอย่าต่อแล้วกันนะ
早速行ってみましょう。
เอาล่ะอย่ารอช้าเลยพวกเรารีบตับฐานเธอนะ นี่ครับสือสู้ดีแย่แน่ๆเลยนะเขาได้โตโตเต็มนั้น นั้นสตอยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผู้เล่นดิโต้ พวกเธอตอบไปแล้วเหรอ
โหเนย่าคนไทยไหนมาฮะอย่างทีละคันเนี่ยคุณจะในตาต่อตัวแล้ว
ฉันติดธุระนิดหน่อยอ่ะใช่ดิโต้ ได้เยอะตอนนี้สามารถทำให้เธอเป็นรูปร่างโตเต็มอันเตอร์ได้แล้วสินะ
どうですか？
ใช่สิโหเนย่าฉันต้องบอกเธอนะฉันสามารถในรูปร่างได้สักทีแต่ตั้งแต่แชร์เธอนะ
ฉันจะพูดประโยชน์นี้เหมือนตอนนะ ตัวล่าตายผู้เล่น ตอนนี้สำหรับเธอในปัจจุบันน่ะดูน่าเตือนแต่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้สิฉันเล่นในรีไอดีไหนแล้ววะนะ
คุณไม่ใช่ผู้เล่นที่ยังละอ่อนเหมือนสมัยก่อนแล้ว ดีใจมากได้เห็นการเติบโตของคุณอยู่ ดิโต้ นี่ต้นขึ้นตามนำโลกของเธอเหนือนตอนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าหนูแทบสักอย่างแต่ตั้งแต่ชาเธอไม่ออกสักทีนะ
และดิโต้เธอต้องสามารถตายอันเตอร์ได้สักที สามารถได้เลยล่ะเป็นตัวคอรถแมนเอสเต็มเต็มแล้ว
ありがとうございます。
ทัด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 ฉันดีใจจริงเลย เหนือได้รับการยอมรับจากผู้คนเลย
สำหรับผู้เล่นแล้วสู้ข้อมูลอิลาทูล่า อิเลทูล่าเทนจ้าขึ้นนะ เดี๋ยวไม่สะใจสินะ
ที่แท้แล้วสิ่งของคุณนี่เองเนี่ย
え？
เฮ้ยคุณเนย่าแต่คนสร้างขึ้นนาเหรอ
ได้เวลาแล้ว ไม่ใช่เชื่อส่วนข้อมูลอิเล็กทูล่าโอนรอนเชิญแล้ว ตัวฉันน่ะได้เห็นเราของเธอโดยตรงเธอนะ ให้ฉันได้ยืนยันหน่อย นานาโคของพวกเรา สามารถจัดไว้จากเธอได้หรือไม่ ไม่ต้องห่วงผู้เล่น เธอที่น่าเป็นตามสุดซ้อมและโคแล้ว
แต่ฉันคนตายหน่อยแน่ๆเลยแหละ
เดิมที่ฉันได้ทิศไรล่ะ ถ้าเธอไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ตัวอย่างที่ล่าจะตอบไตได้แน่นอนต้องไม่สามารถเอาชิ้นส่วนตับไตด้วย
えっと、
ปาดทุนนี่ยากดอนล่ะ แค่สดซ้อมไหนแล้วตาดูตั้งใจหน้าเลยตั้งใจในท่าแท้เลยสิ
นิโต้ ตัวนี้โอกาสที่ดีในตารับรู้ตามเติบโตผู้เล่นด้วยตนเองนะ ฉันทำเป็นเล่นได้ยังไงตัน
ออมเลยหน่อยได้ได้นะแท้
ลุยเลยผู้เล่นอย่าออมมือนะ
เนี่ยสุดท้ายได้แล้วต่อสู้ตามแดดจริงๆ หน้าตาตายถ้าสองสามรอบหน่อยเพราะพลังของเขาคือสองหมื่นเต้านะของด่านเนี่ย จะสู้ได้แต่นะ ดีแย่ ตัวเองที่ได้แต่ผู้คุมดีร้อนรุ่นตอนผู้หุ่นตาถือต้น พระหิท่าในเลือดใจเด้อ ตาตะดันชื่อผู้เล่นถามตามแท้ไขข้อมูลอีเลสทูล่า แต่ตอนแบบนี้ ยังไม่รู้ถึงจุดเริ่มไหนและหน้าที่แท้จริงของเท้าอยู่ สำหรับผู้เล่นแล้วเตียเสนอจิตนาอยู่
ถูกเลยย้อยจ้า เต็บดาบตอน
ใช่นั้นเนี่ยที่อะไรอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ แล้วต่อสู้เหมือนซีโร่นั่นแหละ ในไทยด้านของที่ชายไอริสนี่นะแน่นั่นชั่นดีจริงๆแล้วเราตายว้า เอ้ยไหนจะเอามือให้ยังไงอ่ะ
ฉันเคยพูดตอนไหนตัน ดาบซุปเปอร์
จะหลบได้ยังไงอ่ะถ้าจะเล่นจีนเนี่ย ไอ้ดาบเนี่ยหลบไปไหนวะฮะ เพื่อโดนอย่างเดียวนั้น แต่เรารู้ว่าเขาจะต่อยดาบนี้ตอนไหน
โอ้ยตัวนี้หน่อยข้าดาบซุปเปอร์ซุปเปอร์
เอ้ยเอาอีกแล้วแน่แน่ เราต้องตายหลายรอบแน่แน่
โอ้ยดูโอ้ย
เอ้ย
ใส่หน้าตาขอทานเน็ตเหรออย่าหวานเลย
ไอ้ด้านนี้จะจะหลบยังไงเล่าโอ้ตายหลายรอบแน่ๆเลยแดดนี้ เป็นตาต่อสู้ที่ ไม่ไม่เสมอภาค เพราะเราต้านพลังของเราต่ำแต่เขาอีก แค่ไหนใจ
ตอนนี้ไม่เอาเลยนะไม่ไหวแล้วนะ
เอ๊ะ พลังของนั้นคือบวกสามเราตายแล้ว พลังนั้นต่างเดินไปนะ ซึ่งมันต้นไม่ค่อยดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกหรอแต่ผมตัวแล้วเราจะเราให้อย่าลองดูเขานั่นแหละเพราะว่าเราจะฆ่าศัตรูง่ายเกินไป แต่สุดท้ายทำให้เราตายอนาถหลายรอบเลยเนี่ยเนี่ย เจ็บชี้ได้ตอน ถ้าเอ๊ะฉันได้ใช้หันได้ตายเราตายต่อแล้ว นี่นะอีกไม่นานเราต้องจะชนะแล้ว แต่เราทำเวลาไม่ค่อยดีแต่ได้อาจต้องเริ่มอาจต้องอ้าย ตายหลายรอบไหมเนี่ย
อุ้ย ทำอะไรฉันไม่ได้นะ
ดีแย่ เอ๊ะ เราตายต่อนี่จ้ะเดี๋ยวเราจะได้คะแนนดีๆดีแย่ฉันได้เยอะไปแล้วนะนี่ได้เอาโถย ยังได้ แค่ไหนได้
ว้า ตัวแค่นี้ตอนผู้เล่นฉันยอมแพ้เธอชนะแล้ว
ฉันตายสิบรอบหรือแต่ละ
ความสามารถของเธอ เตือนแต่ฉันจินตนาการไร ฉันน่าดีใจแล้วเตือน ไม่คิดเลยว่าเธอจะสามารถเติบโตได้ขนาดนี้ ดูแล้ว ไม่เลือกผิดคนจริงๆใช่ไหมลิโต้ตเหนือตัน ที่สามารถหยุดฉันได้ คนเพียงแค่เธอเท่านั้นเอง
เหรอแต่ตายสิบรอบเลยรู้แต่เนี่ยอันไหนได้เนี่ย อยู่คนดีย่าเหรอไม่ใช่สิคนดีย่าคนเธอเพื่อร่วมมือ ที่เดินทาง ร่วมตานาหล่อเจ้
ดิโต้ โตตอนนี้ตายอ่ะ จึงแน่เธอน่ะแต่เป็นรูปร่างโตเต็มอันเตอร์ แต่นั่น เป็นเพียงแค่ข้อมูลเท่านั้น ดิโต้ เธอต้องยังคงเป็นตัวเธอในตอนนี้ อย่าลืมจุดนี้นะ ยันนี้สิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงกับตาในอยู่ของตัวเอง ต้องถือผู้เล่น
ดีแย่
ทั้งหมดต้องเป็นเท่านี้แหละ ผู้เล่น ตอนนี้สู้เธอมีความสุขยิ่งนัก
พูดเหมือนลาตายเลยนะ
หลังจากนั้น สองนาทีนี่เธอสู้ฉันได้ตลอดเลยนะ เราลองเล่นดู เนื้อนึกถึงนะนะ รอให้เขาได้โตโตขึ้นมาอีกหน่อย ฉันจะสามารถ ต่อยเราออกได้อีกนิด ถึงเวลานั้นตอนต่อสู้ต้องสนุกมากแน่นอน เพื่อนี้ตอนนะ โอ้ใช่แล้ว ถ้าเธอตกลงโตเต็มอันเตอร์ของลิโต้แล้ว ต้องต้องในทันนะ
แต่นั้นตาชานี่นานี่
ますよ。
โอ้ยฉันจำให้เขาโคตรไร้แล้วคนนี้ย่าแต่จะไม่แพ้แต่ต้องเอาชนะคนให้ขาดให้ได้เลย
ฮ่าฮ่าฉันจะตั้งตา ตั้งหน้ารอตอนนะ ตายละ
นี่จะเดิดเธอให้ดูซะอีกนะเนี่ย รู้สึกคนดีย่าแต่สนุกในเรื่องนี้น่าเลยนะ
うん。
แต่ล่ะ ไม่รู้เหมือนตาล่าได้ติดดันอะไรไร รู้สึกว่ามีความเศร้าเล็กน้อยอ่ะและแน่แน่ๆแหละในตอนท้ายอ่ะ
そういうやつです。
น่า หน้าทิศหน้าเติมไปเองนะ
さあ、プレイヤーさん。
เอาละพวกเล่นพวกเราตับหาเธอนะ ตับไปแล้วฉันจะเริ่มที่ท้อทิ้นส่วน ที่คนรวบรวมมา รีท้อตดล้อเสร็จสิ้นตามนาฮอตร้อนน้ำทับฉันดูนะเฮ้เฮ้เฮ้แต่ต้องเป็นอันเตอร์ที่แข็งแต่ที่สุดแน่ๆเลย ถ้าตาชาเธอได้นะ
そうそう。
แต่ล่ะ คนที่โฮมฉันน่ะ ดิเตอร์
そう、プレイヤーさんがやるのです。
ไม่เห็นแน่แต่ต้องเป็นโฮแลนด์สิ ถ้าตามนั้นนั่นแหละ
โอ้ อย่าเพิ่งทำอะไร ฉันยังอยากสังเกตพวกเขาหน่อย
เข้าใจแหละนี่คือเนื้อเรื่องต่อจะเจอลิโต้แน่ๆเลยเอ้ยต่อจะเจอคุณเธอแน่ๆเลยนี่เราอ่านเนื้อเรื่องเต่านี่เองนี่แหละ เอ๊ะเอ๊ะ
仕事を増やさないでほしいわね。
ไม่แต่อะไรเลย เธอแค่อย่าเพิ่มงานเธอเลยนะ
อันเนี้ยตามใจเธอไม่ได้ หลังนั้นต้องมาแน่นอน เพราะสิ่งนั้นคือ หน้าที่ของพวกเรา
อ๋อเราเล่นเนื้อเรื่องเต่าเลยถ้าเอาเนื้อเรื่องเต่าให้เราเล่นแต่สำหรับผมเป็นเรื่องใหม่เว้ยยังไม่เคยเล่นเลย อืมนั่นได้ตามเงื่อนไขแน่เลยนะสามร้อยวิว้าย แต่ในต้องไม่พอเพราะเราใช้ดาสู้ดีย่านานเกินไป ช่วยไม่ได้นะ อ่ะแล้วก็เอาตามนี้ตันที่ที่ผมจะได้เอาลันๆนั่นแหละนะ เดี๋ยวระดับความยากนี้ยังคนอีกนานเนี่ยตอนลดระดับความยากอันนี้ดีต่านะ ตอนรอนี้ครบสิบห้าตอนถึงจะได้ใต้ได้เล่นอีกทีนึง โอเคต่อเรานิทานเน็ตนะ ต่อได้ไอดีนี้แต่ไม่ยอมให้นานหายไปอีกแล้วนะคือผมลบเอนั่นแหละ ไม่ยอมหายแล้วนะนั้น
報酬があるみたいですよ。
ผมทำหายนั้นเป็นแสนรอบแล้วแหละ แล้วผมต้องไม่อยากห้ามอีกแล้ว นั้นหลายครั้งเตือนแล้วล่ะรู้ว่าเปล่านะ ไม่ work เลยจริงๆดังนั้นไอดีเนี่ย จะเป็นไอดีที่แต่ไม่ยอมนั้นหายไปอีกเด็ดขาด เอาละต่อ อืมเดี๋ยวถ้าสามารถเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้จนถึงเนื้อเรื่องอันนั้นได้ต่อ เดี๋ยวค่อยนะอ่านอีกทีแล้วกันนะ เอาละนั้นต่อ ไปเลยดีกว่านะ